กรณียเมตตาสูตร เป็นพระสูตรที่สำคัญ พระสูตรหนึ่งนะในพุทธศาสนา หลายคนก็เชื่อว่าเนี่ย สวดบทนี้แล้ว ก็จะมี สิริ มงคล คุ้มครองปกปักรักษา ให้ปลอดภัย จากอันตราย ที่เกิดจาก ผีสางนางไม้ หรืออมนุษย์ แต่ที่จริงแล้วเนี่ย เนื้อหาของพระสูตรนี้เนี่ย มีความสำคัญ ที่ กระตุ้นเตือนให้ผู้คนเนี่ยเห็นความสำคัญ หรืออานุภาพของ พระธรรมโดยเฉพาะ เมตตาธรรม รวมทั้งธรรมะ อื่นๆด้วยนะ อย่างในตอนท้ายเนี่ยของพระสูตรเนี่ยก็จะมี ข้อความซึ่งแปลเป็นไทยว่า ผู้เจริญเมตตาจิต ยืนเดินนั่งนอนก็ดี พึงมีสติ ตื่นอยู่เสมอ บัณฑิต ทั้งหลายกล่าวว่าเนี่ย นี่เป็นการอยู่อย่างประเสริฐ หลายคนก็ อ่าน ข้ามๆไป ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่บางคนก็อาจจะตั้งสงสัยว่า แค่มีเมตตาจิตแล้วก็ มีสติในการยืนเดินนั่งนอน ตื่นอยู่เสมอเนี่ย จะเป็นการเป็นอยู่อย่างประเสริฐ ได้อย่างไร แค่นี้เองเหรอ ที่ ทำให้มีชีวิตที่ประเสริฐได้ จริงๆมันก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ เพราะว่าถ้า เจริญเมตตาจิตจนตั้งมั่น อยู่ในเมตตาธรรม แล้วก็ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนก็มีสติ ตื่นอยู่เสมอเนี่ย มันจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญเลยนะ สำหรับ ทานศีลภาวนา นะซึ่งเป็นบุญกิริยา ที่สำคัญนะ ของชาวพุทธ และของมนุษย์ทุกคน เป็นพื้นฐานที่สำคัญนะของศีลสมาธิภาวนา ศีลสมาธิปัญญา หลักไตรสิกขาที่ชาวพุทธเรา คุ้นเคยกันดี เพราะว่า ถ้าไม่มีสติ ยืนเดินนั่งนอนก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัว ในการที่จะ ตั้งมั่นอยู่ในศีลเนี่ย ย่อมเป็นการยาก เพราะว่า จะพ่ายแพ้ต่อโลภะโทสะโมหะเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ศีลเนี่ยนะ ในด้านหนึ่งก็ เป็นการ รักษาใจ ไม่ให้ โลภะโทสะโมหะครอบงำ ด้วยการมือพฤติกรรมที่ถูกต้อง แต่ในด้านหนึ่งเนี่ยการที่จะมีศีล แม้แต่ศีลห้าเนี่ยยังไม่ต้องพูดถึงศีลสิบ หรือศีลแปดเนี่ย ก็ต้องรู้จักรักษาใจนะ ไม่ให้ ความโลภความโกรธความหลงครอบงำ เพราะถ้าโลภหรือโกรธเมื่อไหร่มันก็ ง่ายมากนะที่จะผิดศีลข้อหนึ่งข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ถ้าหลงนะมันก็ง่ายมากที่จะผิดศีลข้อห้า อันนี้จะไม่ให้ความโลภความโกรธความหลงครอบงำใจจนผิดศีลได้เนี่ยมันก็ต้องมีสติ นะ ไม่งั้นมันก็จะพ่ายแพ้ต่อกิเลสที่ว่า แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนอกจากไม่ไปผิดศีลหรือจะไม่ไปทำชั่ว พอมีสติมีความรู้ตัวแล้วเนี่ย เมตตาจิตเนี่ย มันก็ช่วยทำให้ บุคคลเนี่ยทำความดี ไม่ทำชั่วอันนี้ก็ดีแล้วแต่ว่ายังไม่พอนะต้องทำดีด้วย คนไม่ทำชั่วคือไม่ผิดศีลนี่ยังเรียกว่าเป็นคนดีไม่ได้นะ อย่าไปเข้าใจว่าพอไม่ผิดศีลแล้วเนี่ย จะเป็นคนดีได้นะ คนที่ไม่ผิดศีล นะ หมายถึงศีลห้า แต่ว่าไม่มีน้ำใจไม่มีความช่วยเหลือไม่รู้จักช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเกื้อกูลผู้อื่นเนี่ย มันจะเลือกเป็นคนดีไม่ได้ คนที่ไม่ผิดศีลห้าเลยแต่ว่า ไม่มีน้ำใจ นะ เห็นแก่ตัวนี่ก็มีนะ เพียงแต่ว่าความเห็นแก่ตัวของเขาเนี่ยมันไม่มากไปถึงขั้นไปเบียดเบียน ทำร้ายผู้อื่น แต่มันก็มากพอที่จะไม่ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อผู้อื่น ต่อเมื่อมีน้ำใจมีไมตรีจิตมี รู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นเนี่ยจึงจะเรียกว่าเป็นคนดีได้ และการช่วยเหลือเกื้อกูลเนี่ย มันก็เริ่มจากการให้ทาน ให้สิ่งของ ให้ข้าวปลาอาหาร ด้วยความไม่เห็นแก่ตัว นึ่งต้องอาศัยนะเมตตาจิต อันนี้พอมีเมตตาจิต มี สติ รู้ตัวตลอดเวลา มันก็เป็นพื้นฐานนะให้กับการ ทำสมาธิหรือการฝึกจิต เพราะว่า ถ้าจิตไม่มีเมตตานะบางทีมันก็ถูก ความโกรธ ความคับแค้น ความหงุดหงิด เล่นงานจิตใจนะ หลายคนนั่งสมาธิไม่เป็นสุขเลยเพราะว่าเสียงดังรบกวน รู้สึกหงุดหงิดที่มาของเสียง เกิดความโกรธ ต้นเสียง ไม่เป็นเสียงหมาเห่าเสียงคนคุยกันหรือว่า เสียงจากโทรศัพท์มือถือ ใจที่มันบ่นไปโวยวายตีโพยตีพายหรือว่ากลดา ต้นเสียงเนี่ยนะมันจะ มีสมาธิได้อย่างไร ต่อเมื่อมีเมตตาแผ่เมตตาให้เข้าไป ให้อภัยเข้าไป ความโกรธก็ทุเลาความหงุดหงิดก็เบาบาง นะ ไม่มีความกระสับกระส่าย ในจิตใจ การเจริญสมาธิมันก็ เกิดขึ้นได้ง่ายจิตใจก็ ชุ่มเย็น เป็นผลตามมา เช่นเดียวกันนะถ้ามีสติมีความรู้ตัวนะ นะถึงแม้จะมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นเมื่อมีเสียงกระทบหู นะเสียงจากภายนอกที่ไม่ถูกใจ แต่ถ้ามีสติมีความรู้ตัวนะ ไอ้ความหงุดหงิด ความรำคาญ มันก็ทำอะไรจิตใจไม่ได้ จิตใจก็ยังสามารถที่จะสงบเย็นได้ นะ จะใช้ความ รู้สึกตัวหรือสติ ไปกับการ เจริญวิปัสสนา นะ ก็ สำคัญเหมือนกัน นะ จะภาวนาจนเกิดปัญญา ที่เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยต้องอาศัย สติต้องอาศัยความรู้สึกตัวมากเลยนะ เพราะนั้นเนี่ยคนเราเนี่ย ศีลสมาธิ ปัญญาจะงอกงาม หรือว่าจะบำเพ็ญทานศีลภาวนา ได้อย่างเต็มที่ถึงพร้อมเนี่ยนะมันก็ต้องมี สองสิ่งนี้แหละนะเมตตาจิต และ สติหรือความรู้สึกตัว ซึ่งแสดงออกด้วยความรู้ตัวเวลายืนเดินนั่งนอนหรือทำอิริยาบถน้อยใหญ่ และเมื่อ บำเพ็ญทานศีลภาวนาครบถ้วน หรือว่าเจริญไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญา ถึงพร้อมเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นอยู่อย่างประเสริฐนะ เข้าถึงสิ่งที่ ถ้าจะเรียกว่าถ้าจะพุทธะเรียกว่าชีวิตที่ดีงามคือชีวิตที่สงบเย็นเป็นประโยชน์ จะสงบเย็นเป็นประโยชน์ได้ก็ต้องมีสองสิ่งนี้แหละนะ หรือสามสิ่งเนี่ยคือสติความรู้สึกตัวแล้วก็เมตตาจิต ที่จริงสติความรู้สึกตัวหรือว่าสัมปชัญญะก็ เป็นฝาแฝดกันบางทีเราก็เรียก แทนกันได้ อาการเป็นอยู่อย่างประเสริฐหรือชีวิตที่สงบเย็นเป็นประโยชน์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้นี่ก็เพราะ เมตตาจิต สติ ที่เอื้อให้เกิดความ รู้ตัวหรือตื่นอยู่ตลอดเวลา งั้นถ้าเราทำความเข้าใจ พุทธภาษิตประโยคนี้ให้ดีเนี่ยมันก็จะเห็นคุณค่าของการ ฝึกจิตให้มีสติ ให้มีเมตตากรุณา ซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยมันต้องมี ลักษณะอย่างหนึ่งนะคือต้องหมั่นมองตน หมั่นมองตนอยู่เสมอ การจะบำเพ็ญทางจิต ปัจจัยพื้นฐานนะคือต้องขยันหมั่นมองตน ไม่มัวแต่ส่งจิตออกนอกหรือเพลิดเพลินใน สิ่งกระตุ้นเร้าที่อยู่รอบตัว อันนี้พระเจ้าก็ตรัสไว้นะว่า บุคคลเนี่ย พึงพิจารณาตนด้วยตนเองอันนี้เป็นพุทธภาษิตที่สำคัญมาก นะพึงพิจารณาตนด้วยตนเอง จะไปรอให้ใครมาพิจารณาหรือว่าแนะนำเรา เราต้องพิจารณา ด้วยตนเอง ถ้าคนเราเนี่ยถ้าไม่หมั่นมองตนนะมันก็ไม่มีทางที่จะ เจริญในธรรมได้ ไม่ว่าจะเป็น ศีลสมาธิหรือปัญญา อันนี้มองตนนะเพื่ออะไรนะก็เพื่อฝึกตน นะฝึกตนฝึกทั้งกายวาจาแล้วก็ใจ อันนี้ก็เป็น เรื่องสำคัญอีกเหมือนกันนะอย่างที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ยบัณฑิตย่อมฝึกตน ฝึกตนเพื่อให้มีศีล ที่งดงาม นะสมาธิที่สงบเย็นปัญญาที่สว่างไสว เรียกว่าเกิดความสะอาดสงบแล้วก็สว่าง แต่ว่าก่อนถึงตรงนั้นเนี่ยนะ มันต้องรู้จัก แก้ปัญหา ที่ตนเองก่อนนะ มองตนเนี่ยมันก็นำไปสู่การ ปรับเปลี่ยนตนเอง หรือการแก้ไขตนเอง โดยเฉพาะเวลามีความทุกข์ คนส่วนใหญ่เวลามีความทุกข์โดยเฉพาะความทุกข์ใจเนี่ย คิดแต่จะไปแก้ข้างนอกนะ เสียงดังอากาศร้อน หรือว่างานการไม่ราบรื่น ถ้าว่ามองตนแล้วแต่ไปถึงเวลาจะแก้ปัญหาไปแก้ที่ข้างนอกไปแก้ที่คนอื่น ไปเรียกร้องให้คนอื่นแก้ไขนี่มันไม่ใช่นะ มันอาจจะ จำเป็นอยู่นะแต่ว่าจะต้องมาเริ่มต้น ที่การแก้ที่ตัวเองก่อน จะแก้ที่ตัวเองได้ก็ต้องเห็นนะว่าเหตุแห่งทุกข์เนี่ยมันอยู่ที่ใจเรา ไม่ได้เกิดจากคนอื่น เวลา มีเสียงกระทบหูแล้วเกิดความหงุดหงิดนะ ก็ต้องคิดแก้ที่ใจของตัวก่อน ในการมันมันมองตนเนี่ยมันจะนำมาสู่ จุดเนี้ยคือแก้ที่ตน ไม่ใช่ไปแก้ที่คนอื่นไปเรียกร้องให้ คนอื่นไม่ทำอย่างโน้นหยุดทำอย่างนี้ อันนั้นก็อาจจะ มีความสำคัญอยู่นะแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ แก้ที่ตนเอง ก็ลองสังเกตดูนะความทุกข์ที่ที่ใจเนี่ย เวลามันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ มักจะมีเหตุมาจากใจของเราเอง อย่างที่หลวงปู่บุตรดาสอน ลูกศิษย์นะลูกศิษย์เนี่ยหงุดหงิด นะที่มีเสียงเกี้ยดังมา จากห้องข้างเคียง นะคนสมัยก่อนก็สวมเกี้ยไม้กัน พออาซิม ห้องข้างๆก็สวมเกียงสวมเกี้ยเดิน เสียงดังลูกศิษย์ก็หงุดหงิด รำคาญ พูดขึ้นมาว่าเนี่ยเดินเสียงดังจังไม่เกรงใจใครไม่ไม่เกรงใจใครเลย หลวงปู่บุตรดาท่านจำวัดอยู่แต่ท่านไม่ได้หลับท่านก็พูดเปรยๆขึ้นมาว่าเนี่ย ขอเดินขออยู่ดีๆเราเอาหูไปรองเกี้ยเขาเอง นี่ท่านกำลังชี้ธรรมนะว่าเนี่ยที่เธอหงุดหงิดนะนะ เพราะเธอเอาหูไปรองเกี้ยอย่าไปโทษ อาซิมที่เขาเดินเสียงดัง ต้องมาถามใจตัวเองว่าทำไมเอาหูไปรองเกี้ย ถ้าเธอไม่เอาหูไปรองเกี้ย ใจเธอก็ไม่หงุดหงิดไม่รำคาญ เดี๋ยวนี้มันไม่มีเสียงเกี้ยแต่มันจะมีเสียงอื่นแทนนะ เสียงค้อนเสียงหมาเห่าเสียงมอเตอร์ไซค์ นะ หรือว่าเสียงโทรศัพท์มือถือ ที่ดังในห้อง ถ้าเราไม่เอาหูไปจดจ่อ เสียงเหล่านั้นเนี่ยมันก็ไม่ทุกข์นะ แล้วเราจะรู้ตรงนี้ได้ก็เพราะเราหมั่นมองตนมาสังเกตใจของเรา ว่ามันทำอะไร มีส่วน ในการทำให้เกิดทุกข์ที่ใจหรือเปล่า เวลาเกิดทุกข์ที่ใจเนี่ยนะไม่ว่าจะมีสาเหตุจากอะไรเนี่ย การแก้ มันต้องเริ่มที่ใจของเรา ทีแรกอาจจะเป็นแค่อดทนนะ เสียงดังกระทบหูรู้สึกหงุดหงิดนะอดทน อดทนต่ออารมณ์อดทนต่อความหงุดหงิด ไม่ ไม่หลุดปากตะโกนด่าออกไป นะ ให้เพื่อนบ้านหยุดส่งเสียงดัง หยุดเปิดเพลงดังอันนี้ ใหม่ๆก็ต้องอาศัยความอดทน ที่เรียกว่าขันติ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการแก้ที่ใจในระดับเบื้องต้น แต่มันมีวิธีที่ดีกว่านั้นนะ แทนที่จะอดทนต่ออารมณ์ ที่เกิดขึ้นหรือต่อเสียงที่มากระทบหู ก็เปลี่ยนมาเป็นการปล่อยวาง ปล่อยวาง อย่างที่หลวง ปู่บุตรดาก็ เตือนให้ลูกศิษย์เนี่ยอย่าไปเอาหูรองเกี้ย ไม่เอาหูไปรองเกี้ยคือไม่ต้องไป ก็คือปล่อยวางเสียงเกี้ยนั่นเอง ปล่อยวางเสียงเก๊ะอาจจะเริ่ม อาจทำด้วยการไม่ไปสนใจไม่ถือ นะ ไม่ไปจดจ่ออันนี้ก็เลยเป็นการปล่อยวางได้นะ เวลาพูดถึงปล่อยวางหลายคนก็รู้สึกว่ามันยากนะจะปล่อยวางได้ยังไง ปล่อยวาง เสียงที่มากระทบหูนี่ก็ยากแล้วไอ้ที่มันยากกว่านั้นคือปล่อยวางความหงุดหงิดที่เกิดขึ้นในใจ หลายคนก็นึกแต่เพียงว่าต้องอดทนอดทนอดทนนับหนึ่งสองสามนับหนึ่งถึงสิบ แต่จริงเนี่ยมัน ใจเรามันทำได้มากกว่านั้นนะ ก็คือรู้จักปล่อยวาง ปล่อยวางยังไงนะปล่อยวางก็ด้วยการมีสติ เห็นมันนะ ใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่มีปัญญาที่จะ มองว่ามันไม่มีเราไม่มี ตัวกูของกู ความหงุดหงิดก็ไม่ใช่กู นะ ไม่มีตัวกูไปออกรับเสียง อาจจะทำยาก ปัญญายังไปไม่ถึงแต่น้อยเนี่ยถ้าเรา ฝึก ให้เห็นมันซะก่อน ให้เห็นมัน การปล่อยวางนี่มันทำได้ได้นะด้วยการ ฝึกเห็นเห็นอะไรเห็นอารมณ์ เห็นความหงุดหงิดที่เกิดขึ้นหรือเห็นอาการของใจที่ไปจดจ่อกับเสียงนั้น เห็นอาการของใจที่ไป ที่สั่งหูไปรองเกี้ยนะ เห็นตรงนี้ก่อน ไอ้การเห็นนี่มันก็ช่วยทำให้ปล่อยวางไปได้มากเลยนะ อันนี้มันเป็นเคล็ดลับนะ ที่หลายคนไม่รู้จัก หรือว่าถึงรู้จักแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้ใส่ใจปฏิบัติ ถ้าฝึกนะให้เห็นเห็น เห็นความคิดเห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อมีการกระทบ มันก็วางได้นะ แล้วต่อไปเนี่ยนะ พอเห็นบ่อยๆมีสติที่ว่องไวปราดเปรียว ต่อไปมันก็จะเห็น นะ ธรรมชาติของ อารมณ์ที่เกิดขึ้น รวมทั้ง เสียงที่มากระทบ ที่จริงไม่ใช่แค่เสียงเดียวนะรวมถึงรูปรส นะกลิ่น โผฏฐัพพะ รวมทั้งเหตุการณ์ต่างๆที่ ประสบพบเห็นหรือผ่านเข้ามาในชีวิตมันก็จะเห็นนะว่าเออ มันก็เป็นของชั่วคราวไม่เที่ยง ยิ่งได้เห็นต่อไปนะมันไม่มีเราไม่มีตัวกู นะ มันก็ไม่มีผู้ทุกข์นะ ไม่มีผู้ถูกกระทบไม่มีผู้ถูกกระแทก แต่ว่า ก่อนถึงตรงนั้นเนี่ยก็ให้เห็นด้วยสติซะก่อน มันเป็นเคล็ดลับในการปล่อยวางนะ ที่เราทุกคนก็ทำได้ ก็ควรทำด้วย ที่ถ้าเราทำได้เนี่ยนะ เราสามารถที่จะแก้ทุกข์ได้ด้วยตัวเอง ไม่ไปเรียกร้องให้ คนอื่นมา แก้ ตามใจเราหรือไม่คิดแต่จะไปแก้คนอื่น เราก็จะ เป็นอิสระจาก สิ่งภายนอกได้มากขึ้น และเราก็จะ กลัวปัญหาต่างๆน้อยลง สิ่งที่เราเป็นปัญหานี่มันก็เกิดจากการปรุงแต่งการตีค่าให้ค่าของใจเรา เราเรียกว่ามันเป็นปัญหาเพราะมันมันไม่ถูกใจเรา เพราะเราไม่ชอบ แต่เราพอเปลี่ยนจากความไม่ชอบเป็นความเฉยเฉย มันก็ไม่ใช่ปัญหาต่อไป หรือถือเรามอง ว่ามันเป็น ครูสอนใจเราเป็น แบบฝึกหัดให้กับใจเรา มันก็ไม่ใช่เป็นปัญหา แต่มันกลายเป็นบททดสอบหรือเป็นบทเรียนให้กับเรา เราเปลี่ยนปัญหานะ หรือทำให้ปัญหาหมดไปเนี่ย ไม่ใช่ด้วยการไปแก้จัดการกับคนอื่นหรือสิ่งภายนอก แต่แก้ที่ใจเรา ปรับความคิดเปลี่ยนมุมมองปัญหาก็หมด นะ กลายเป็นบทเรียน กลายเป็นแบบฝึกหัด หรือกลายเป็นครูให้กับเรา อาจารย์ชาโสโลนั้นพูดดีนะบอกว่าการปฏิบัติธรรมก็เหมือนการสร้างเรือ เมื่อสร้างเรือแล้วจะกลัวคลื่นทำไม ในขณะเดียวกันเมื่อฝึกจิตแล้วก็ย่อมไม่กลัวปัญหา หลายคนเนี่ยเวลาฝึกไปหรือมาสนใจเรื่องการฝึกจิตเนี่ยกลับ กลัวปัญหาพยายามหนีปัญหา เจอปัญหาที่ไหนก็หนีไปที่อื่น หรือไม่เช่นนั้นก็บ่นโวยวายตีโพยตีพาย ไปเรียกร้องให้ คนที่เราคิดว่าเป็นตัวปัญหานะ หยุดทำตัวเป็นปัญหาสักทีหยุดการกระทำที่เป็นปัญหาสักที พอเขาไม่หยุด ก็เกิดความทุกข์เกิดความคับแค้น แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะ อย่างที่ท่านอาจารย์ชาสโลบอกเนี่ยถ้าฝึกจิตแล้วมันก็ไม่กลัวปัญหา เพราะว่ามองว่าปัญหานี่ก็เป็น เครื่องฝึกจิต นะเป็น แบบฝึกหัด นะ หรือตำราที่สอนใจ ปัญหาเวลาเกิดขึ้นแล้วเรา มันเกิดอารมณ์ขึ้นมาในใจ เช่นความ กังวล ความหงุดหงิด ความไม่พอใจ ไอ้พวกนี้นี่ถือว่าเป็นของดีนะ มาฝึกให้เรามีสติ มีสติเพื่อรู้ทัน มีสติเพื่อ รู้จักปล่อย รู้จักวาง ทีแรกมันก็ สอนให้เรามีสติ เห็นมันอย่างรวดเร็ว แล้วก็ปล่อยวาง ทันท่วงที ต่อไปมันจะกลายเป็นครูสอนเรานะ ให้เห็นสัจธรรมความจริงว่าเออ พวกนี้มันก็มาแล้วก็ไป ไม่เที่ยงเลย สอนอนิจจังให้เราเห็น นะ แล้วก็สอนให้เรา เห็นถึงอนัตตา เมื่อเราปฏิบัติจนถึงว่าเนี่ย ไอ้ความโกรธไม่ใช่เรา ความหงุดหงิดไม่ใช่เรา เราก็จะเป็นอิสระ จากความทุกข์ ไม่ปล่อยให้ความ ไม่ปล่อยให้อารมณ์เหล่านี้มา เผาลนจิตใจหรือบีบคั้นใจเรา ใจเราก็จะสงบเย็นได้ สงบเย็นเพราะอาศัย อารมณ์เหล่านี้แหละนะ เป็นแบบฝึกหัด ให้กับจิตใจของเราหรือเป็นครูสอนเรา หลวงพ่อคำเขียนท่านเคยพูดนะว่าเนี่ย สติเนี่ยเหมือนกับนักศึกษา ส่วนกายและใจเนี่ยคือตำรา ที่จริงถ้าเราเวลาเราปฏิบัติธรรมหรือเราดำเนินชีวิตเนี่ย นะเรา มีจิตใจอย่างผู้ใฝ่รู้ ใฝ่รู้คือใฝ่เรียนรู้อยู่เสมอเนี่ย โดยมีสตินะเป็นเครื่องมือ อย่างที่หลวงพ่อมีใช้ว่ามีสติเป็นนักศึกษา ไอเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต หรือรูปรสกลิ่นเสียงที่มากระทบ กับตาหูจมูกลิ้นกาย รวมทั้งความคิดที่มากระทบใจเราเนี่ย มันก็กลายเป็นของดีนะ มันก็กลายเป็น สิ่งที่มา ให้เราเรียนรู้ งั้นถ้าเราฝึกจิตเนี่ยนะปฏิบัติธรรมในฐานะผู้ใฝ่รู้ใฝ่ใฝ่ศึกษาเนี่ย เราจะได้ประโยชน์จากทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาไม่ว่าดีหรือร้าย เราจะได้ประโยชน์จาก ทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นนะ ไม่ว่ากุศลหรืออกุศล ไม่ว่าอาการของใจมันจะฟูหรือแฟบนะเออมันก็ ให้ประโยชน์กับเรา ในการ ให้ความรู้ เกี่ยวกับสัจธรรมของกายและใจให้แก่เรา นี่แต่ถ้าเราปฏิบัติธรรมเนี่ย ชนิดที่เรียกว่าแสวงหาความสงบ บางทีมันทำให้เราตกหลุมนะเพราะว่าพอเราเจอ สิ่งกระทบต่างๆที่ ไม่ถูกใจ นะเราก็จะ โวยวายตีโพยตีพายหรือเป็นทุกข์ขึ้นมาทันที แต่ไม่รู้จักนะหาประโยชน์จากมัน ในทางตรงข้ามถ้าเราปฏิบัติเนี่ยฝึกจิตอย่างผู้ใฝ่รู้อย่างนักศึกษา นะหรือว่าเอาสตินะเป็น เป็นเครื่องมือในการศึกษาเนี่ยนะ โอ้เราจะได้ประโยชน์มากเลยไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับกายและใจมีอะไร เกิดขึ้นกับชีวิตของเราก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยลองนะเวลาเราปฏิบัติธรรมเนี่ย ให้เราปรับใจนะ ให้เป็นผู้ใฝ่รู้ เรื่องน้อยเนี่ยก็หมั่นมองตนและคิดอยู่เสมอว่าเมื่อมีทุกข์เราก็จะแก้ที่ตน นะไม่คิดไปเรียกร้อง ให้คนอื่นแก้ไขให้มันถูกใจเรา นี่เราก็จะได้ประโยชน์จากการปฏิบัติจากธรรมะ